ทางพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วก็โอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนสนใจเยอะจริงๆ MOU เนี่ย Memorandum of Understanding หลายท่านก็คงรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแต่หลายท่านอาจจะสงสัยอะไรคือ MOU นะครับ MOU เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเหมือนข้อสัญญาแต่หลวมกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเวลาคนเราถ้าเขียน MOU เนี่ยเขามักจะเขียนอะไรที่มันไม่ผูกมัดเกินไปอ่ามี MOU กำหนดไว้คร่าวๆนะยี่สิบสามข้อมีอะไรบ้างข้อแรกเนี่ยจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เร็วที่สุดอันนี้คือเรื่องของสสรนั่นแหละสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้เห็นด้วยเลยต้องเป็นข้อแรกเลยเพราะว่ารัฐธรรมนูญคือตัวกำหนดทุกอย่างนะครับข้อสองก็คือสมรสเท่าเทียมนะครับแต่ว่ามีติ่งเอาไว้ว่าไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดกับหลักศาสนาอันนี้พรรคประชาชาติเนี่ยผู้สนับสนุนเป็นพี่น้องชาวมุสลิมนะซึ่งเรื่องนี้อาจจะขัดกับหลักศาสนานะครับข้อสามนะครับปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพแล้วก็กระบวนการยุติธรรมอันนี้ก็คือปฏิรูปกองทัพนั่นแหละนะครับแล้วก็ข้อสี่เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจข้อห้านะครับผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะครับข้อหกผลักดันการกระจายอำนาจท้องถิ่นทั้งภารกิจและงบประมาณข้อหกนี่คือจังหวัดจัดการตนเองนะครับก็คือเลือกผู้ว่าเลือกตั้งผู้ว่าเดิมเนี่ยจังหวัดเนี่ยจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดที่แต่งตั้งมาจากส่วนกลางถูกไหมครับต่อไปเนี่ยจะเหลือแค่ตำแหน่งเดียวนะครับก็เป็นนายกจังหวัดเขาใช้คำนี้นะนายกจังหวัดนะครับที่มาจากการเลือกตั้งนี่ข้อนี่คือเอ่อข้อหกนะครับข้อเจ็ดนะฮะสร้างระบบและวัฒนธรรมรัฐโปร่งใสเปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงานข้อเจ็ดนี่ง่ายๆนะฮะก็คือต่อไปเนี่ยเวลามีโครงการอะไรผ่านงบอะไรใครเป็นคนได้งบ
ครับ ซึ่งจะต้องมีการเลือกตั้ง
ประชาชนสามารถเข้าไปดูได้ ลูกคนนี้หลานคนนั้นนามสกุลคนนี้มารับโปรเจกต์ไปหรือเปล่าเนี่ยคือข้อเจ็ดนะครับข้อแปดฟื้นฟูเศรษฐกิจยึดหลักเพิ่มรายได้ลดความเหลื่อมล้ำสร้างระบบเศรษฐกิจนะครับข้อเก้ายกเครื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับการทำมาหากินและการดำรงชีวิตข้อเก้าก็คือพวกบรรดา ใบอนุญาตทั้งหลายที่ต้องไปขอครับยกตัวอย่างเช่นท่านนนท์จะเปิดร้านอาหารนะโอ้โหขอใบอนุญาตนี่ป้าไป ห้าหก เดือนกว่าจะเรียบร้อยข้อสิบยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการค้าการแข่งขันการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรมเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็คือสุราก้าวหน้าเนี่ยอยู่ในข้อนี้
ข้อสิบเอ็ดเนี่ยนะครับคือปฏิรูปที่ดินทั้งระบบด้วยการผลักดันกฎหมายปฏิรูปที่ดินกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมแก้ไขปัญหาพวกแนวเขตป่าไม้และก็ที่ดินของรัฐที่ทับซ้อนกับที่ดินของประชาชนข้อที่สิบสองครับสิบสองเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าการคำนวณราคาการและกำลังการผลิตที่เหมาะสมเพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนและสร้างความมั่นคงทางพลังงานนะครับข้อสิบสามครับในเรื่องของการจัดทำงบประมาณแบบใหม่ครับโดยเน้นวิธีการจัดทำงบประมาณแบบงบประมาณฐานศูนย์หรือว่า zero base ไปต่อที่ข้อสิบสี่ครับข้อสิบสี่ครับสร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชนตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัยโดยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระทางการคลังในระยะยาวนะครับข้อที่สิบห้าครับคือแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วนอันนี้ก็ตรงตัวครับค่อนข้างเคลียร์ข้อที่สิบหกครับข้อนี้เป็นข้อที่น่าสนใจเพราะว่า สร้างความเปลี่ยนแปลงพอสมควรคือการนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษผ่านการออกประกาศของกระทรวงสาธารณสุขโดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้งานประโยชน์จากกัญชาอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการนำตัวกัญชาเนี่ยกลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดก่อนแล้วก็จะมีการออกข้อบังคับออกอะไรต่างๆออกมาเพื่อที่จะให้ใช้ประโยชน์ทางกัญชาได้ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์หรือในหัวข้ออื่นๆข้อสิบเจ็ดครับคือส่งเสริมการเกษตรและปศุสัตว์ปลอดภัยคุ้มครองและรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรลดต้นทุนการผลิตส่งเสริมการตลาดส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีและแหล่งน้ำข้อสิบแปดครับคือแก้ไขกฎหมายประมงโดยการขจัดอุปสรรคเยียวยาฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืนข้อสิบเก้าครับยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรมและได้รับค่าแรงที่สอดคล้องกับค่าครองชีพและการเติบโตของเศรษฐกิจข้อยี่สิบครับยกระดับระบบสาธารณสุขให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่มีคุณภาพทั้งการป้องกันรักษาและฟื้นฟูสุขภาพไปที่ข้อยี่สิบเอ็ดครับปฏิรูประบบการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพและลดความเหลื่อมล้ำและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตข้อยี่สิบสองครับสร้างความร่วมมือและกลไกภายในและระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่นพิษรวมถึงเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและข้อสุดท้ายคือดำเนินการนโยบายการต่างประเทศโดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียนตามกรอบความร่วมมือต่างๆโดยเฉพาะกรอบพหุภาคีและรักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศของไทยกับอำนาจนี่เป็นยี่สิบสามข้อที่เป็นยี่สิบสามข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวาระร่วมของทุกพรรคนะครับ
อืมต่อฮะ นี่ก็เป็นเหมือน Code of Conduct นะครับที่ พรรคร่วมเมื่อวานนะฮะแปดพรรคออกมาแล้วก็เอาเปิดให้ประชาชนอย่างเราเราได้เห็นซึ่งก็ถือว่าดีนะน่าสนใจหลังจากนี้ที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าการฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลและใครจะเป็นรัฐมนตรี